ปากไม่ใช่
เริ่ม
อันนั้นมันหยดแล้วลูกเนี่ยหยดแล้วเอามาใส่ถ้วยไว้เอาอะไรเอาเรนโบว์
เอาเลย
กิน
หลังจากเมื่อกี้กินไปคนละหนึ่งแท่งแล้วนะคะ
ตะกี้แข่งไอติมแท่งอันนี้แข่งไอติมถ้วย น็อตนำพี่ออมนำเว้ยพี่ออมนำแล้ว
กินให้พุงแข็งกันไปเลย
นั่นอยู่
อ่ะแล้ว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 
เอาแล้วเว้ยพี่ออมนำพี่ออมนำมู่ตามมาแล้ว อ่าเจ้านายตามมาอีกคนนึงแล้ว เจ้านายหมดก่อนแน่เลย
อ้า
เหลือแค่นี้นะ
ว ใครนำ
ว้าวเย็น
ใครนำ
เย็นนะสิ
โอ้ยน้องน็อต
เย็นเย็นเย็นค่อยๆกินเย็นเย็น
<laughs> นี่พี่ออมชิวๆนะพี่ออมชิวๆพี่มั่ว
เร็ว
มานี่ใส่ถ้วยดิใส่ถ้วยอ่ะ ใส่ถ้วยไว้มันหยดหมดแล้ว
นี่ค่ะ
อ่ะใส่ถ้วยไว้มาใส่ไว้เลยวางไว้เลยวางไว้มันหยด
โอ้โห
เอาไว้วาง
มั่ว
ไอ้หมดแล้วโอ้ยมีมูหมดแล้วเอาเว้ย
อ้าวเอาแล้ว
เอาแล้วผู้หญิงคนเดียวเหลืออยู่ในปากอย่างเดียวน็อตตามมาอีกคนนึงแล้ว
เฮ้อ
ออมไม่ไหวแล้วเว้ย
เฮ้อ
เหลือเอามูชนะแน่เลย เฮ้ยน็อตจะออกเว้ย
ไปแล้ว
อ่ามูหมดแล้
เออใครที่สองใครที่สองใครที่สอง
วใจเย็นน็อตใจเย็น
ใครที่สอง
ออหมด
อ่าน็อตคนที่สอง
อ้าปาก อ่าพี่ออมคนที่สามค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมีของปลอบใจให้นะคะ
คนแรก
นี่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 คนหนึ่ง
คนที่สี่
อาปากแล้วอาปากแล้วนี่คนที่สี่อ่
มาหมดแท่ง
แก้ม
า
ยัง
แดงปากแดงหมดแล้วลูก
สองแท่งอ่ะไม่แดงไงอ่ะ
มันอยู่เนี่ย
ไอติมสองแท่งเลยเอาไปล้างมือกัน
<laughs>